เอโยซับสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin Mark ทรี นะครับผม ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ คันนี้เดิมๆ สวยๆ เลยนะครับผม เดิมๆ จากโรงงานเลยนะฮะ ชุดสีเดิมนะครับ จากโรงงานนะฮะ อ่า สวยๆ เลยนะ เป็นสีขาวนะครับผม เครื่องเดิมจากโรงงานนะ สองร้อยห้าสิบ ซีซี เครื่องแห้งๆ ไม่เคยแกะเลยนะครับ ระบบหัวฉีดนะ คันนี้ได้เป็นโช้คเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ วาย เอส เอส จี Series นะครับผม ท่อเนี่ยเป็นท่อเดิม สอง สูบนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะ บังโคลนโครเมียมเงาๆเลย ล้อโครเมียมเงาๆเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผมใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับผม เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะครับผม ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับผม คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน โลนะครับ มาฟังเสียงท่อเลย อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เจ้าคันนี้ อ่า บิดติดมือสุดๆเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะ ผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับ ขายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย